สวัสดีครับพี่น้องครับ มุมสูงบ้าน หนองหญ้าลังกาครับผม อำเภอปทุมรัตน์ครับ จังหวัดร้อยเอ็ด แต่มื้อนี้บ่มีฝนครับพี่น้อง เบิ่งในนั้นแล้ว เบิ่งในแอปแล้ว รอดครับ ฝนไปตกอยู่ภาคเหนือพู้นละมื้อนี้ อ้ายว่าบ่ตกว่ามื้อนี้ มีแนวโน้มว่าบ่ตกว่ะ
บ่บ่
จักบ่ แก้บ่ แก้มือบ่ เอาบ่ อุตส่าห์เว้าสองคนแบบมันนั่นนะ
คันอ้ายว่า อ้ายว่าตกปุ๊บนี่ผมจับมือเลย
อืม อ้ายว่าตกว่ะ อยู่ภาคเหนือ ภาคเหนือตก
อยู่นี่เราก็
เราเบิ่งข่าวเอาก็ได้
เอาอยู่นี่ล่ะ ไม่จะไปเรียนไกลหลาย
<laughs> เอารถกันล้มไว้ส่วนหนึ่งก่อนครับ ลดแรงปะทะ ด้านหลังก็มีกอไผ่มีอันนั้นอยู่ครับ เรารถบัสอีก รถหกล้อครับท่านได้จัดขบวนนะครับ ว่ามื้อนี้หมอลำ วี ไอ พี ไว้ มีรถห้องน้ำไว้
ติดแอร์อย่างดี
คันนี้มาคันนี้มาจากกาญจนบุรีได้จำได้เนี่ยติ๊กเกอร์เนี่ยแม่นบ่
ไอ้บ่เดะครับ ไอ้คันนี้เราเคยเข้าอยู่ไอ้อยู่ไสวะอยู่อยู่ร้อยเอ็ดนี่แหละ
อ๋อบ่แม่นบ่แม่นรถอันคันอันที่อยู่โคราชประจำเนาะนะ
สงสัย
ที่ตลาดมารวยเนี่ย
ไอ้งานหนึ่งที่ว่าไอ้อยู่ร้อยเอ็ดเดะที่เพิ่นไปจอดหลังหลังเวทีให้เฉพาะหมอลำเลย
อืม แต่สติกเกอร์คล้ายๆกันเลยว่ะ
แม่นอ้ายคล้ายกัน
อืมบ้าน
อันนั้นมันเป็นโตะ
บ้านก็บ่ติดกันปานใดเดะล่ะ
มันมันสอง
บ้านบ่ใหญ่ปานใดเดะเนาะแต่งานวัดล่ะเพราะว่าอั่นพู้นล่ะของเล่นของหยังอยู่ในวัดพู้นล่ะเบิดอ่ะ
เหลือแต่
อ๋อแต่ในวัดอาจสิแคบเนาะบ่มีหม้องลงจ้ะ
เพิ่นพากันแตกมาอยู่ทุ่ง
โอ้มื้อนี้หมอลำบ่มีหม้องอาบน้ำครับได้นี่แหละบรรยากาศดีแล้วครับมื้อนี้อาบจั่งซี้แล้วนี่ครับอ่าบรรยากาศสุดยอดเอาดอครับมื้อนี้โอ้จอดรถจอดลากว้างขวางครับพี่น้องมื้อนี้สนามก็งามครับแผนกได้แล้วก็นั่งรอครับ ตอนนี้ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วครับ รอแต่เครื่องปั่นไฟ อาจารย์แบ่งกำลังลากสายครับ ลากสายแล้ว on board แป๊บเดียวก็จบแล้วครับ เสามีทุกเครือข่ายเลยมื้อเนี่ย แต่ก็ติเล่นได้เฉพาะนี่แหละครับ คลิปนี้ก็ส่งท้ายพอดี เป็นไลฟ์สดแล้วก็จบแล้วครับ เล่นบ่ได้แล้วโทรศัพท์ ยกสังกะสีโอ้เหลืออีกปึกนึงบ่นั่นน่ะ น้อง เอฟ ซี ก็ทยอยเอาสาดมาปูเรื่อยครับ บางส่วนก็ ขายากไปแห่อยู่ครับ อยากไปแห่อยู่ครับ ป๊าดมาแห่ค่ำแห่มืดแท้แนว ฮ่าเห็นตรงไร่ตรงนาได้กิน ยามแลงๆสิครับ มีแฮงครับ บ้านหม่องอื่นตกเบิดปทุมรัฐบ่ตกร้อยเอ็ดแต่ก็ถือว่าเป็นจังบุญครับ เป็นจังบุญเฮาก็เว้นไว้อย่างมือมือยังตกแห้งๆก็ได้ครับ ตกหลังจากเก็บเวทีออกไปเลยก็ได้มื้อนี้ครับบะไว้อย่างมือกันให้แล้วการแล้วงานเพิ่นก่อนตะเวนใกล้ตกดินแล้วครับ ปั่นไฟแล้วครับพี่น้อง โอ้สาดมาเรื่อยครับ มาเรื่อยแบ่งปันไฟแล้วครับอีได้อ่าเช็คระบบแล้วประเทศไหนพี่น้องอีได้เอาทัดขึ้นอีได้ส่งงานครับ ผมเดี๋ยวคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ